ครับสวัสดีครับนี่นะครับ การฉีดพ่นหมอกควันนะครับเพื่อขจัด ยุงนะครับ ป้องกันยุง ของเทศบาลตำบลปราสาทนะครับ วันนี้นะครับผู้ช่วยชำนาญบ่าวไทยบ้านนะครับพามาดูครับ การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับเทศบาล มาฉีดพ่นหมอกควัน นะครับเพื่อขจัดยุงนะครับ การฉีดของเจ้าหน้าที่ครับจะฉีดทุกซอกทุกมุมในบ้านนะครับบริเวณบ้านอ้อมบ้าน นี่ครับ จะเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ตามป่า ในชุมชนนะครับตามรั้วบ้านในชุมชน นะครับปฏิบัติงานดีมากครับทางเจ้าหน้าที่เทศบาล ครับร่วมกับคณะอสมบ้านสายโท2ใต้นะครับ ทำการ หยอดทรายอเบดไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ เทศบาลนะครับ ซึ่งได้ฉีดพ่นหมอกควัน กำจัดยุง ให้พี่น้องในชุมชนนะครับนี่นะครับคณะอสมของบ้านสายโท2ใต้เรา ครับ นี่ครับชุดทำงานของหมู่บ้าน ครับ นี่นะครับการปฏิบัติหน้าที่เสียงจะดังนิดหนึ่งนะครับ
หมาเนี่ยเอาไปเต้นมันขึ้น
ครับนี่นะครับทีมงาน
มันแปลมาแต่ใส่ว่าน
อสมของบ้านสายโท2ใต้เรานะครับช่วยกันหยอดทรายอเบดนะครับเพื่อที่จะ กำจัดยุงลายนะครับป้องกันยุงลายนะครับให้กับชุมชนเรานะครับ
เอาไปแจกตามที่ใน
ร่วมกับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับนั่งอยู่ทางโน้น
ไม่ใช่หนูถามโอ่งเขาบ้านเขามีกี่อันหนูก็ให้ตามนั้นไปเลย
ครับนี่นะครับคือรถของเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลปราสาทนะครับซึ่งได้ขนอุปกรณ์นะครับ คือน้ำยานะครับที่จะเอามาพ่นหมอกควันนะครับ มาสแตนบายตามชุดฉีดพ่นนะครับ นี่นะครับซึ่งมีทรายเบดนะครับแล้วก็น้ำมันน้ำยานะครับขจัดยุง ได้บอกพี่น้องในชุมชนนะครับประกาศประชาสัมพันธ์แต่เมื่อเช้าแล้วนะครับให้ ปิดภาชนะหรือมีผู้ป่วยหรือมีเด็กน้อยนะครับให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อ สะดวกต่อการฉีดพ่นนะครับด้วยความเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเจ้าหน้าที่ของเรา ฉีดพ่น เครื่องนะครับก็ราคาหลายบาทนะครับเป็นหมื่นนะครับตัวนี้ ครับอสมเรานะครับกำลังเดิน แจกทรายเบสนะครับแล้วก็ป้ายรณรงค์นะครับป้องกัน ลูกน้ำยุงลายนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่อสมเราก็ได้ ร่วมด้วยช่วยกัน
เขารู้ไหมว่าทรายนี่ทรายเบสวางไว้ที่โอ่งเขาหย ได้หรอกเขาไม่รู้รับผิดชอบ
ลูกเขาดื้อลูกเขาดื้อเดี๋ยวลูก
ใครได้ยุ่งเขาโอ้ถ้าไม่ได้หรอกถ้าเด็กดื้อ
นี่นะครับ เครื่อง จะเป็นเครื่องที่ใช้ ความร้อนมากครับ เจ้าหน้าที่ต้อง ชำนาญในการใช้เครื่องนะครับ ซึ่งถ้าใช้ไม่ดีก็อาจจะเกิดเป็นเปลวไฟนะครับ อันตรายต่อ บ้านเรือนที่เข้าไปฉีดนะครับ นี่นะครับการทำงาน พร้อมครับ ครับนี่นะครับ ตอนนี้ ทางอสมเรานะครับ ได้เข้ามาที่ วัด เฉลิมพระเกียรตินะครับ บ้านสายโท2ใต้ของเรานะครับ เพื่อที่จะหยอดทรายอเบดนะครับ แต่ละท่านนะครับจะมีทรายอเบดคนละถุงนะครับ และป้ายรณรงค์เพื่อป้องกันยุงนะครับ
ถ้ามันขัง โอ้ยเยอะแยะเลยลุง เพราะว่ามันกำจัดออกไม่ได้ถุงเดียวอ่ะ ใส่แต่อนละถุงเลย ไม่ไปไหนแล้วมันจะ กัดคนอีกแล้ว ใส่ไปเยอะๆเลยเพราะว่าที่วัดนั่น
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวใส่ห้องน้ำ
ไม่ได้อยู่
อสมเรานะครับ จะเข้าไปทำงานพร้อมกันนะครับ เพื่อเช็คดูว่ามีลูกน้ำยุงลายหรือเปล่านะครับ จะสำรวจสอดส่อง แล้วก็จะหยอดทรายเบดนะครับ
ใส่บ่กำนันใส่ไหม
มานี่เลยนี่
เพิ่นอาบอยู่
นี่เพียบร้อนยาง
โอ้ใช่ อันนี้ก็คว่ำไหมนะนี่โอ้
นี่เป็นบริเวณวัดนะครับ พากัน ช่วยกันหยอด ในบริเวณวัดนะครับ
พอแล้วยายน้อย
ร่วมด้วยช่วยกันอย่างขยันขันแข็ง